จากคุณภูเล
ภูเลเ
ฟรี
ชาวพม่า
อ่อจะบอกเอฟ ซี ก่อนภูเลที่ว่าเคยทำคลิปกับเอ่อคุณสมจิตนะคะ ที่ว่าหอมหัวล้านน่ะนะ
ค่ะ
น่าน่าจะพอนึกออกที่คนได้ไปดูเอ่อคลิปย้อนหลังที่หอมหัวล้านแล้วบอกชวนชวนจะเอาไปอยู่ด้วยนะแล้วสมจิตบอกไม่ไปหรอกนะนะเออนะจำได้นะคะเอ่อ
ค่ะใช่ ใช่นั่นแหละอ๋อค่ะ
ที่เคยมารักษาตัวที่บ้านหมอปลา
พอ ใช่มารักษาตัวแล้วกลับไปใช่ไหมเขาติดต่อ
ค่ะ
ให้หายดีแล้ว
เอ่อแม่มะลิมาเหรอหรือไง
ใช่ค่ะโทรโทรหาแม่ค่ะ
อ๋อ
ไลน์มาด้วยค่ะ
อืมให้ซื้อของให้
ขอเข้าโรงครัวค่ะ
เข้าโรงครัว
ค่ะ
มีพริกแห้ง
พริก
มีพริกแห้ง
นะคะ หอมกระเทียมนะ
ถุงใหญ่เลยแล้วก็ค่ะหอมกระเทียมสามอย่างค่ะ
อ่า อันนี้อ่า
ค่ะ
ขอขอขอบคุณมากเลยเดี๋ยวป้าย่าให้พรทีเดียวจบเลย และส่วนนี้
ค่ะ
เจ้าเก่า
เอ่อเจ้าเดิมอีกแล้วนะคะเอ่อเป็นปลานิลวันนี้ทำปลานิลราดพริก
ค่ะ
อันนี้จากเอ่อพี่สุนันทา
เออ แต่จากนอร์เวย์
นะ
พี่นันทา
พี่สุนันทานะคะปลานิล
สองร้อยตัวสองร้อยกว่าตัว
สองเอ่อสองร้อยตัวสองร้อยกว่าเพราะวันนี้เราเอ่อผู้ป่วยเราก็เข้าเข้าออก
เฮ้ยปลาไปไหนนะปลาปลา ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อขนมโดนัทด้วยใช่ไหมแม่วันนี้
สี่ร้อยสี่ร้อยชิ้นค่ะ
ใช่ทำมา
อืม
เต็ม
เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดแล้วก็ทำเอ่อราดพริกที่นี่เลย
แล้วก็มีมาพร้อมค่ะเนี่ยค่ะ
ใช่ไหมคะเตรียม
เออ
น้ำตาลปี๊บกะปิ
เตรียมเลย โอเค
ค่ะ
โอเคเลยน้ำพริกกะปิ
เอาเดี๋ยวให้ให้ แม่
แล้วได้ข่าวมาว่า
แม่ทัน
ค่ะ
มีอะไรพิเศษอีกเซอร์ไพรส์แม่ครัวเรา มีอะไรพิเศษ
อ่า อ่า
โอ
มีอะไร
้
เอามาเลยมาเลยแม่ทันกับแม่แอร์
พิเศษ อ่ามีอะไรพิเศษอีก
ทานกับแม่แอ
แม่ทันกับแม่แอร์อ่ะมีพิเศษแล้วแม่ทันกับแม่แอร์แม่ทันกับแม่แอร์มานี่หน่อยก่อนเร็ว
แม่แอร์มานี่เลย
มีพิเศษมาด้วย
อ่ามีพิเศษ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่แอร์เลยค่ะ
ด้วยอ่ะแม่ทันกับแม่แอร์แม่แอร์มานี่เลย
อ่า
มีพิเศษจากพี่สุนันทาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนละตัวเลยค่ะ
พี่สุนันทาเห็นว่าเราต้องใช้เอ่อครกตำ
ขอบพระคุณนะคะที่มอบของ
นะ อ่า พี่สุนันทาก็ให้เครื่องปั่นนะ
ของขวัญมาให้ ดีใจมากเลยจ้า
เครื่องไม่ให้สองยายสองแม่นี่ทะเลาะกัน
ค่ะ
ให้คนละเครื่องเลย ไว้ใช้ในครัวนี้ไว้ปั่นโดยที่ไม่ต้องนั่งโขกอะไรให้มัน
จ้า
มันเหนื่อยเมื่อยนะคะ นี่ขอบคุณพี่สุนันทาด้วยไว้
อ่าแล้วแกะดูก่อน
นะแล้วลองลองแกะให้
อ่า
เอฟ ซี ดูก่อนสิ
อ่าอ่าแกะนู้นแกะนู้นโต๊ะนู้นโต๊ะอ่า
แกะเลยแม่แกะเลยเลยมานี่เลยอ่า
เอาเลยเอาเลย
แกะเลยแกะเลย
ไอ้หน้าหี
ดูเลยมีอะไร
เอาคนละเครื่องเลยนะ
มีอะไรบ้างแม่ให้เครื่องปั่นคนละเครื่องเลย ไม่ต้องทะเลาะกันนะสองแม่นี่นะ จะได้มีเอ่อปั่นจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ไม่เหนื่อย เดี๋ยวเราเราเราได้ปั่นแน่วันเนี้ยต้องทำพริกแกง
เออ ไอ้โขกโขกสับมานานใช่ไหม
โขกวันนี้เลยโขกสับมานานเรื่องไม่ต้องเหนื่อยมากนะ นี่เครื่องปั่น โอเค เยี่ยมเลย ใช้ง่ายด้วยแม่แบบเนี้ยใช้ง่ายมาก กี่ใบพัดน่ะเอ่อแม่มะลิสี่ใบพัดหรือเปล่า
สี่ค่ะสี่
ใช่ใช่
ถ้าสี่ใบพัดอ่ะรับรองเนียบเลย ถ้าสองใบพัดอ่ะจะจะช้าหน่อยถ้าสี่ใบพัดอ่ะจะจะ
ประกอบเป็นเปล่าลองประกอบสิ
ละเอียดหน่อย อ่าไม่ยากหรอกเดี๋ยวป้าย่าทำให้นะ
แรงแรงเลยแรงแรง
ทำให้ ดีเลยเป็นเป็นเป็นเอ่อโถแก้วเนาะเป็นโถแก้
ค่ะ
ถั่วแก้วถั่วแก้ว
วดีมากมากเลย นะเยี่ยมเลย นี่จะได้ไม่เอ่อมีเครื่องทุ่นแรงแล้ว
แก้ว ค่ะ
เห็นมันนั่งโขกเอ่อทำพริกแกง ที่นี่เราเลี้ยงผู้ป่วยเนี่ยพริกแกงเราทำเองนะ
อ๋อ
ค่ะ
แม่
รุ่นนี้
พริกแกงทำเองไม่มีคำว่าซื้อ
รุ่นนี้ปั่นไม่เป็น
เพราะว่าที่นี่เราใช้เยอะเราจะซื้อมันไม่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 ไหวนะคะ
ยังไงนี่ใช่ไหม
ไหนดู ไหนเอา
ยางยางยางที่ใส่ตรงช่วงฝา
เดี๋ยวประกอบก่อน
แล้วอันนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้
เออพ่อพ่อ
เอา
พ่อลองทำสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้ไอ้ไอ้ไอ้นี่เขากันกันกันคมไง
อ๋อสวม
การโคมเอาออกเลยเพราะเราเออเพราะเราใช้แล้วเราเอาออกเลย
นี่เอาออกนี่กันคม
แล้วมันหลุดให้เราดูก่อน
แม่
เดี๋ยวก่อนเอ้าชุดไหนชุดไหนอ่ะนี่ที่นี่ชุดของแม่แอร์ใช่ไหม
ใช่
แม่สีใบพัดข้างล่างด้วยอันนี้ต้องใช้ด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ก่อน
Thank you very much
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ก่อน
สีใบพัดพ่อพ่อต้องใส่อีกอันนี้เขาไม่สำรองเหรอ
ใส่ใบพัดเดียวก่อนก็ได้
ใบพัดอ่ะ
สองใบพัด
มันได้ใส่สี่แน่เลย
อันนี้เป็นใบเปลี่ยนค่ะ
ไหน เออสี่สี่นี่
สี่สี่ เพราะจริงๆนะมัน
สี่สี่สี่
ใช่ใช่มันต้องเป็นสีใบพัดนะใส่ข้างล่างข้างล่างอ่ะพ่อ
เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูตัวอย่างก่อน
อืมน่าจะเป็นสี่ไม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 ่น่าเป็นสำรองหรอกน่าจะเป็นสี่ใบพัด
อันนี้นะ เดี๋ยวต้องประกอบเลยไม่ประกอบเลยมันเป็น
ไม่ได้เดี๋ยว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 งง
เดี๋ยว
ไหนพ่อลองสวมดิสวมช่วงล่างอ่ะ
นี่อ่ะ
เออลองนี้ได้ไหม ไม่น่าใช่เพราะมันจะเป็น
ก็นี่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  สำรองก็ไม่ใช่นะ
สำรองมั่ง
อ๋อนี่ แบบนี้เปล่า นี่
ใช่ใช่มันมันต้องใช้สีใบพัด
เออแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่
พ่อเอานั้นออกเลยค่อยๆดึงเด้อเดี๋ยวมือข้อมือ เพราะมันเป็นสีใบพัดอันนี้มันย่างเป็นสองของปั่นโถเนี่ย
อ่าโอ้
พ่อใส่ประกอบให้เรียบร้อยก่อน
นี่แบบนี้นะ ประธานแบบนี้นะ
ใช่ใช่ แล้วลงข้างล่างเลย
ถ้าถอดไม่เป็นช่างมี
เออช่างมีนี่อย่างนี้เนาะ
ลงข้างล่างเลยใช่นั่นแหละ
แล้วก็เสียบใส่นี่ นี่
ไม่ใช่ใบพัดอยู่ข้างล่างก่อนเลยพ่ออย่าเพิ่งไปเสียบเครื่องพ่อเสียบข้างตัวตัวนู้นนะตัวโถ ตัวโถ
นี่นะ
ใช่เข้าตัวโถเลยไอ้นี่มันสำหรับตัวนี่ปิดที่หลัง
อ๋อ นี่นี่นี่
อ่าแล้วพ่อเอานี่ปิดนี่อันนี้ปิดก่อนอย่าเพิ่งอันนี้ทีหลัง
นี่ใช่ไหม
ใช่ลูกยางอยู่ตรงขอบดิพ่อใส่ขอบฝาก่อนลูกยางอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่ใส่ขอบฝาก่อนดูสิเพราะมันจะให้แน่น
ทำไม่เป็นเนี่ย ที่บ้านใช้แต่ครก
อืม
อันนั้นล้างหม้อแล้วไม่ตำให้ดูได้
เอายางยางนี้เดี๋ยวเราต้องใส่เองนะเพราะมันหลุดนะเอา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 สำรองก่อนเอาแค่นี้ก่อนเอาเป็นพิธีก่อน
อืมอืมวิธีก่อนนั่นแหละแล้วนั่นน่ะเอออันนั้นกดข้างบนนั่นแหละ
นะ นี่นะ
อ่า
พ่อพอเสียบปลั๊กแล้วถึง
อ่า
เออแล้วแล้วเสียบปลั๊กนะ
เราถึงเราถึงจะกดเข้าใจไหม พอเสียบปลั๊กแล้วก็กดได้เลย
เสียบปลั๊กแล้วก็กด
อ่านั่นละ
เอาแล้ว ไม่มีตัวที
เขามีสองปุ่มค่ะ
ตัว วี อะไร
ใช่ใช่อ่ะ
ใช่ไหม
นั่นของแม่เหมือนกันเอาใบพัดออกเพราะมันมันจะเป็นสี่ ใช่นั่นแหละอันใส่ไปก่อนแล้วนั่นคุมเดี๋ยวเดี๋ยวยางใช่เดี๋ยวยางใส่ตอนช่วงช่วงทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เองนะ เอาเอาสำรองก่อนเอาเอา
เวลาเราเราแกะล้างแกะอะไรมันจะได้สะอาด
ระวังนะ
นั่นแหละ พอคอมข้างบนเสร็จแล้วก็กดได้เลย
อ๋อ
พอเราใส่เราอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะ
นะคะ อืมอ่า
เก่งนะ
เอา
ใช้ไฟ
ถามความรู้สึก
อ่ะเดี๋ยวป้าย่าขอเป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านนะขอขอขอบคุณพี่สุนันทานะคะที่วันนี้จะเอาปลานิลนะคะ
อ่า ขอขอบคุณพี่สุนันทา
เอ่อมาเลี้ยงผู้ผู้ป่วยเรานะคะวันนี้ทอดราดพริกใช่ไหมแม่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ปลานิลทอดราดพริก
ก็ขนมโดนัทอีกกี่กี่ชิ้น
สี่ร้อยชิ้นค่ะ
สี่ร้อยชิ้นนะคะวันนี้ได้อิ่มอีกแล้วแล้วก็ของคุณ เอ่อ
สจปุรี
เอ่อภูเลนะคะที่ว่าเอาพริกแห้งแล้วก็หอมกระเทียมมานะคะเดี๋ยวเราปั่นเครื่องวันนี้เลยเตรียมเตรียมเครื่องก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรื่องเรื่องทอดเราจะ ดูดูเวลานะแม่เนาะแล้วทอด
แล้วก็นี่อภินันทนาการจากพี่สุนันทา
วันนี้เราแจกคนละตัวเลย แล้วก็เครื่องปั่นก็มาจากพี่สุนันทาให้สองแม่นี้ไม่เพื่อไม่ให้ทะเลาะกันนะคนละเครื่องเดี๋ยวเขาทะเลาะกันพอเห็นของเล่นอยากเล่นไงโอ้ยฉันอยากกดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องทะเลาะกันนะแม่นะเออ เราได้ช่วยช่วยกันปั่นแต่ย่าอยากมีไว้สำรองก็ดีอย่างหนึ่งหนึ่งเราก็อย่าใช้งานมากเกินเพราะนี้เราก็ผัดกันใช้ไงแม่แต่ให้ให้เครื่องเราไม่น็อกเนาะเราต้องผัดกันใช้ไม่ใช่ว่าใช้ทีเดียวพรวดเลยเพราะเครื่องนี้เริ่มเริ่มร้อนเราก็เออพยายามให้
จ้า
เราอย่ากดปื๊ดทีเดียว
เอ่อ รักษาใช่ค่อยค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นแหม
ค่อยๆถ้าปื๊ดแล้วมันพังเลย
ใช่มันไม่ยากเลยเนี่ยแค่เนี้ยก็ดีใจแล้วเนี่ยป้าแอร์พอรู้จะได้ของ กลับน้ำตาไหลซะงั้นเนี่ยนะได้เห็นเอ่อเครื่องปั่นดีใจดีใจนะได้เครื่องปั่น
ดีใจดีใจ
นะคะนี่ย่าก็เป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวได้กินเอ่อปลาราดพริกคนละตัววันนี้เราแบ่งกันคนละตัวเลยนะ
อกอกสับมานาน ครับ
นะแม่เนาะแล้วก็เอ่อขนมตอนนั้นอีกสี่ร้อยชิ้นนะคะเดี๋ยวเย็นนี้เราก็ได้เห็นนะคะเดี๋ยวป้าย่าจะทำเอ่อคลิปให้นะคะให้
ครับครับ
เอฟ ซี ก็ดูแล้วคงจะดีใจเหมือนกับเราด้วยเนาะมีเห็นปลาด้วยนะคะนี่มีปลาด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่สุนันทาหน่อย
นี่
ขอบคุณ
ปลาสองร้อยสองร้อยตัว
คุณนันทาค่ะให้ร่ำให้รวย
พี่สุนันทาจาก จากนอร์เวย์
จากนอร์เวย์
ซื้อเครื่องปั่นให้
ซื้อเครื่องปั่นให้
ก็
ปั่นพริก
ดีใจจ้ะ
ช่วยเรื่อง
ขอบคุณมากมาก
หอมกระเทียมนะคะแล้วก็ขนมโดนัท
ไม่ทันน้ำตาจะไหล
เราแจกตัวตัวเลยวันนี้นะ
แล้วต่อไปไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
จ้ะ
ไม่เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยแล้ว
เคยเป็นลมครั้งหนึ่งแค่ตำคนเดียว
ให้คนละตัวเลยไม่มีการไม่มีการแบ่งครึ่งคนละตัวเลย
โอ้ เคยเป็นลมครั้งหนึ่งตำคนเดียว
ไอ้หยกไม่อยู่ไง
โอเค แต่ไม่ต้องปั่นแล้วสบายทุ่นแรงได้เยอะ
จ้า
ต้อง อกสับทุกวันเนาะ
จ้ะ
นี่นี่ก็ได้ได้เยอะนะ ได้หลาย พริกของกระเทียมมีพร้อมนะฮะ
เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นเนาะ
กระเทียมอยู่เยอะแต่หัว
ครับ
ขอบคุณมากเออเอา
หอมจะ
ไป
จะถูก
เตรียม แม่พริกแกงแม่ปั่นเลยละ
ที่อยู่นอร์เวย์ thank you very much very much too much
Thank you
แม่วางของตกไอเนี่ยไอเนี่ยมันค่อม
พูดได้แต่เขียนไม่ได้ เคยไปอยู่เบลเยียมมา
ถ้าสีใบพัดน่ะละเอียดไวแม่
อ่าขอบคุณครับพี่สุนันทาจาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอร์เวย์
ที่นอร์เวย์